ค่ะฝนค่ะฝนพามาพบกับบ้านเดี่ยวหลังมุมนะคะ ย่านหนองจอก หมู่บ้านปรีชาสุวินทวงศ์34 เนื้อที่ เจ็ดสิบสี่ ตารางวา สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำสวยแค่ไหนไปชมกับฝนได้เลยค่ะ